โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับที่เดินทางนะครับ ลงทางด่วนสุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็ลอดใต้ทางด่วนมานะครับ ตาม map มาได้เลยนะครับ Google Map กดมา ซ้ายมือนะครับ จะเป็นโครงการ Unio Town สุขสวัสดิ์30 ครับผมนะครับ และเดี๋ยวเราจะชะลอเลี้ยวซ้ายครับ นี่ซอยนี้ครับผม ซอยผู้ใหญ่สำรวยครับ ด้านบนจะมีป้ายอยู่ครับ BANGKOK ATV Adventure ครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปได้เลย ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงครับผม นี่ ตรงไปตามทางได้เลยครับ เราจะเห็นป้าย ATV ครับ ลูกศรชี้ซ้ายครับ ไปตามทางได้เลยครับผม นี่ครับ อย่าไปทางนั้นนะครับ ทางนั้นตันนะครับ ต้องเลี้ยวขวาครับ แล้วเราสังเกตเห็นจะเห็นป้ายอยู่ไกลๆครับ เดี๋ยวผมซูมให้ปึ๊บ มีป้ายBANGKOK ATV อีกอันหนึ่งครับ ขับเข้าไปตามทางได้เลยครับผม บรรยากาศสวนมะพร้าวครับ มีป้าย ATV อีกแล้วครับ เลี้ยวซ้ายครับผม Welcome BANGKOK ATV ครับผม หลังจากนั้นครับสามารถจอดได้หมดเลยนะครับ เป็นช่องการจอดอยู่ครับ ตามแนวของเทเลอร์นี่เลยครับ นี่ครับ Parking Area นะครับ BANGKOK ATV Adventure ครับ นี่ฮะ จะเป็นบ่อน้ำนะครับ มีกังหันน้ำนะครับ หลังจากที่ลูกค้าครับจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีป้ายบอกทางครับ ให้เดินตามทางมาทางนี้ครับ เห็นลูกศรนะครับ นี่ฮะ มีลูกศรมานะครับ แล้วก็เดินตามทางมาตรงนี้ครับ นี่ครับ เดินเข้าไปนะครับ นี่ครับ ATV เชิญด้านในนะครับ ตรงเข้าไปสุดทางเลยครับ นี่ฮะ จะมีป้าย ATV อยู่อีกครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จปั๊บตรงเข้าไปข้างในสุดถึงที่จุดขึ้นรถครับผมจะเจอพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ คอยต้อนรับอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ